สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว วันนี้นะฮะก็ หน้าจริงแต่ก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเพราะว่ามันหน้า
มั่นใจ
นี่ มันหน้าความสวยให้2ความมั่นให้10พูดเลย นี่เดี๋ยวจะดูในตู้เย็นนะ
เพราะว่าเกิดปีมั่น
<coughs> เกิดปีมามั่นนะใช่ไหมแม่เกิดปีมามั่นนี่เดี๋ยวดูตู้เย็นนะมีอะไร
เกิดปีมั่น
ซุปไก่ ดูแลตัวเอง มีอะไรมีไข่ มีนม มีน้ำหวานเฮลบอยทำนมเย็นนะมีโซดา นี่มีโซดานะแดงโซดาแล้วมีอะไรอีกมีเหล้า
มีเหล้า
<laughs> มีเหล้าพร้อมมิกนะห้องนี้มีครบ
เพราะว่าชินกรซื้อมาไว้
เดี๋ยวถามว่าใครถามเหรอคะ
แต่ว่าถามว่านมใครนมเราแล้วถามว่าเหล้าใคร
แล้วสุเทพค่ะ
เราเพื่อน
แล้วสุเทพกับแล้วธินกร
เดี๋ยวถามว่า
เราเองแหละผู้ชายซื้อมา
แม่ คือตอนคือเราแบบเป็นเราโนแอลไงเราไม่ค่อยดื่มเหล้าอะไรเราก็จะกินนมนะเราก็จะซื้อนมมาตั้งไว้
หน้าสด ที่สดเหรอคะนั่น
วิสดไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย
คนนี้นะไม่สุดว่าน่าทำมา
น่าทำมา อะไรบ้างคะที่จริงนอกจากลูกตาดำ <laughs> ถามสิ นางก็เดินหนีเนาะนางก็ไม่กล้าว่าถ้าไงไปทำงานแล้วเดี๋ยวสายบาย